สวัสดิการจากทางภาครัฐค่ะ เริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาคม การจ่ายเงินสวัสดิการในกลุ่มผู้สูงอายุ สิบสี่ ล้านคนนะคะสำหรับการเติมเงินค่ะ วงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค สามร้อย บาท ส่วนลดค่าก๊าซหุงต้ม แปดสิบ บาท นานสามเดือน ค่าน้ำค่าไฟ แล้วก็ค่ารถโดยสารประจำทาง เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท เติมเข้าไปอีก แปดร้อยห้าสิบ บาท รวมกับวงเงินรูดซื้อสินค้า สามร้อย บาท ก็จะได้รับอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เป็นของขวัญส่งท้ายปี ในวันที่หนึ่งธันวาคมใช้จ่ายแบบจุกๆค่ะ และนอกจากนี้นะคะ เลื่อนจ่ายเงินให้เร็วขึ้นสำหรับสามกลุ่มเปราะบาง ผู้พิการผู้สูงอายุ และก็เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดโอนตรงเข้าบัญชีให้ในวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ และในส่วนของวันที่ สิบห้า ธันวาคม เงินค่าป่วยการ สองพัน บาทของพี่น้องประชาชนในกลุ่มอสม และอสส ทั่วประเทศนะคะ และก็ในวันที่ สิบเก้า ค่ะ สิบเก้า ธันวาคมนี้เลื่อนจ่ายเงินให้เร็วขึ้นสำหรับเงินเพิ่มเบี้ยผู้พิการผู้พิการที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ สองร้อย บาท และในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนเงินสงเคราะห์ในส่วนของกลุ่มผู้มีรายได้น้อยที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป รอบเก็บตกรอบสุดท้ายแล้วนะคะ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และก็โค้งสุดท้ายในการจ่ายเงินของปีค่ะคุณผู้ชม วันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ เงินสงเคราะห์บุตรในกลุ่มผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม มาตรา สามสิบเก้า หนึ่งพัน บาทต่อบุตรหนึ่งคนจะถูกโอนตรงเข้าบัญชีด้วยเช่นกัน นี่แหละค่ะ อัปเดตตารางการจ่ายเงินของเดือนธันวาคมที่นำมาฝากคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ